สวัสดีครับมาอีกคลิปนะครับผมมา วันนี้จะมารีวิว ตู้เบสออเดอร์8นะครับ แล้วก็เสียงกลางอเมเจอร์นะครับ ออเดอร์8ข้างละ2นะครับ กลางจะเป็นอเมเจอร์ข้างละใบนะครับทุกคน นี่ครับเครื่องปรุงเราจะเป็น X32 นะครับ power ตอนนี้จะใช้เป็น2แท่นนะครับ ส่วน2แท่นกลางนะครับ จะเป็น SAE นะครับผม PXM10 นะครับทุกคนมาจะเป็นตัวนี้นะครับไปก่อน เสียงก็พออิ่มตัวนะครับ รับงานดนตรีสดได้สบายนะครับทุกคน นี่นะครับ การเป็นรีวิวเครื่องเสียงนะครับ ทุกคนมา จะพาไปฟังเสียงด้านหน้ากันนะครับ ทุกคน
กับเขาสักคน ฝากหมอลำหนุ่มน้อยน้ำคน
เราจะ
คนนี
50% ก่อนนะครับคุณภาพเสียง
้ ไว้ยอมใจ
จะเปิดดังไม่ได้นะครับช่วงนี้
สวัสดีครับ10 นิ้วประนมก้มกราบบอนแฟนมิตรรักหมอลำบัวแดงที่ยังเหนียวแน่น คอยเป็นแรงใจ ว่ามอบเสียงเพลงแทนคำขอบคุณส่งไป ฝากหมอลำชื่อก็เสียงใจ ขอฝากเอาไว้ด้วยใจ เด้อ ถึงไม่หล่อไม่เลยก็ตามเธอ ขอให้เกิดสัตว์แต่เชิงมุสาก็เอาเสียงแคนเสียงลำแทนประชา ร้องละมากล่องแฟนทุกคน สวัสดีพี่น้องชาวบ้านนนก่อยครับพี่น้องตำบลเบืองยี่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรเมืองสุโขทัยกันแล้วกันนะ
นี่นะครับ ระบบเสียงเราจะบันทึกเสียงมานะครับ ก็มาเปิดนะครับ ทุกคนที่ไปงานมานะครับ
จากอำนาจเจริญเดินทางมาตามความฝัน จากเด็กหนุ่มน้อยอีสานขอฝากผลงานเอาไว้
นี่นะครับทุกคน
สักคน ให้ไม่เชื่อเสียที่ได้รู้จักกับเขาสักคน ฝากหมอลำหนุ่มน้อยหน้ามน
ออกดนตรีสดอะไรได้สบายนะครับ
คนนี้
ชุดนี้
ไว้ในอ้อมใจ
ตัวนี้จะเป็นข้างหนึ่งนะครับ
10 นิ้วประนมกุมกราบบอนแฟนมิตรรักหมอลำทั่วแดนที่ยังเหนียวแน่นคอยเป็นแรงใจ ขอมอบเสียงเพลงแทนคำขอบคุณส่งไป ฝากหมอลำชื่อโกสินใจ ขอฝากเอาไว้ในใจเด้อฝากหมอลำชื่อโกสินใจขอฝากเอาไว้ ในใจ เด้อ เสียงประหวานไม่ได้กินน้ำผึ้งเสียงบะเลิงไม่ได้กินน้ำผาวาสนาบ่ให้ลำได้กับบ่ดังพี่น้องครับ เสียงปรบมือสวดๆนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับขอบคุณด้วยยินวันล้านด้านหน้าเวทีเอาครับพี่น้องก่อนอื่นก่อนไก่ครับพี่น้องย่างก้าวเสาขาขึ้นมาบนเวทีครับ10 นิ้วน้อยๆของสเกลสินชัยไปวงขอกราบนมัสการครับไปยังพระคุณเจ้านะครับผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ต่อสองลงมากๆครับขอกราบสวัสดีครับคุณแม่บ้านสถานเมืองคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่ออบตคุณพ่ออปพรพี่น้องมิตรหมอแคนเป็นหมอลำพี่น้องชาวบ้านวัดก่อย
ก็จะเป็นระบบเสียงที่เราบันทึก
และตำบลบุญเบอร์สุขุสุคนครับ
มานะครับจากการไปเล่นงานมานะครับทุกคน
ดีใจหลายครับพี่น้องบุญหลายสายยาบุญหอดพาเกี่ยวบุญนี่พระลาโยบุญโซ่พระลาทรงจังเลยมาบนหน้าสายตาพี่น้องวันนี้ขออภัยครับทางด้านเครื่องเสียงไฟอาจสว่างพ่อในน้อยหนึ่งพี่น้อง ใส่ไฟหลายครับวันนี้มือเข้าดาวเอาดีใจหลายครับวันนี้เข้าดาวไปน้ำกันพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่พศ 2563 นะครับขอเสียงคนถือเลขได้เร็ว โอ้ยไม่เท่ากับเจ้ามีว่าถือหลายก็จะได้ทิปหลายเดี๋ยวเนาะตอนนี้เนาะ
ที่ลาซาด้าหาอะไรก็เจอ
นี่นะครับการที่เราใช้นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ
ใจ หมอลำคนเดิม
มีกันนะทุกคนมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของในงานในวันนี้ก็แล้วกันครับ
นี่นะครับเราจะใช้เป็น ออกอินนะครับทุกคนมา
ขอบคุณพอหน่อยน้ำ
แยกซ้ายขวานะเป็นเมนนะครับ
ขอบคุณแม่แต๋วน้ำขอบคุณเสียบาครับผม
ฟังด้านหน้าอีกเสียงนะครับ
อาจารย์จำนงนั้นเป็นคนเขียนกลอนลำซิ่ง ให้ผมได้ฝากความจริงเป็นหมอลำซิ่งได้จนวันนี้ อาจารย์นครินทร์เป็นผู้เขียนเพลงป้อนให้อีกที พระคุณของท่านจบจนวันนี้ผมจะไม่ลืมผู้อยู่เบื้องหลัง หากผมเด่นดังจะไม่ลืมแฟนที่เชียร์ผม มา อีกทั้งเจ้าภาพศรัทธา ที่จ้างผมมาเมตตาทุกครั้ง เจ้าขอแทนคุณตอบแทนความรักให้แฟนได้ฟังมอบเป็นลมเงาให้จาง
ครับผม
จากผมฝันใจ
คลิปนี้ก็เป็นรีวิวนะครับผม
หมอลำคนเดิ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ม เฮ้ย เฮ้ย
เพื่อช่องทางเราต่อไปนะครับ ครับทุกคน ฟังเสียงก่อนครับก่อนจะจบ คลิปนะครับทุกคนมา
เฮ้ย เฮ้ย
เบสแน่นๆนะครับทุกคน คลิปนี้สวัสดีครับ